ครับ สวัสดีครับนะฮะ สวัสดีเพื่อนที่ใช้ Toyota Sienta นะฮะ ตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด มาเลยนะฮะ อันนี้ของผมผมเอ่อผมใช้ตอนปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะฮะ อันนี้ที่ผมทำวิดีโอ คลิปนี้ออกมาให้เพื่อนๆเอาไว้ เอาไว้ให้เพื่อทราบนะฮะ Toyota Sienta เนี่ย เวลาเราไปออกเนี่ยที่ศูนย์นะน่าจะเป็นแพ็กเกจเดียวกันหมดนะฮะ มันจะมีการรับประกันนะฮะ เกี่ยวกับเรื่องของ Material อะไรพวกนี้ในรถเนี่ยประมาณ สาม ปีนะครับผม Material เลยก็คือ เออคือรับประกันคุณภาพเลยทั้งรถเลยเครื่องยนต์อะไรต่างๆนานานะฮะ สาม ปีนะฮะ แล้วทีนี้มันจะมีแพ็กเกจนะฮะ ของผมมันจะมีแพ็กเกจที่ซื้อเพิ่มจาก สาม ปีเป็น ห้า ปีไหม ก็ถ้าจำได้ไม่เกิน ห้าพัน มั้งนะฮะ ผมคันนี้ก็เลยซื้อแพ็กเกจเป็น ห้าพัน นะฮะ แพ็กเกจเนี้ย แต่ทีเนี้ยผมไปลืมอ่านนะฮะ ไปลืมอ่านข้อกำหนดว่าที่เราซื้อเพิ่มขึ้นไปอ่ะ มันเป็นเรื่องของเครื่องยนต์เท่านั้นนะฮะ มันไม่ได้เกี่ยวกับ เอ่อเขาเรียกเฟอร์นิเจอร์ในรถนะฮะ เช่นผนังนะฮะ ลูกบิด อ่า อันนี้ที่มันถ้ามันชำรุดนะฮะ นะครับผมต่างๆนานานะฮะ นะฮะ คือเฟอร์นิเจอร์นะฮะ ผมใช้ศัพท์คำนี้ดีกว่านะฮะ เพื่อนๆจะได้เข้าใจง่ายๆนะฮะ ครับผม ในรถยนต์นะฮะ อืม เป็นเฟอร์นิเจอร์นะครับผม หนึ่งในเฟอร์นิเจอร์ที่ผมเห็นหลายหลายคลิปแล้วแหละของเพื่อนๆเนี่ยว่า พวงมาลัยเลยนะฮะ พวงมาลัยของ Toyota Sienta นะฮะ มันผมไม่ เอาเอาที่ผมทำคลิปออกมาเนี่ย คือผมเคลมไม่ได้ มันเลยมันเลยสามปีแล้วนะฮะ เออเขาให้ เขาให้สามปีนะฮะ เกี่ยวกับพวกแมทเอ่อเฟอร์นิเจอร์ในรถเนี่ยฮะ ก็เพื่อนๆจะดูนะฮะ เนี่ย มันเป็นของมันเองนะเพื่อนๆผมว่าเอ่อ เพื่อนๆบางคนในกลุ่มเป็นอยู่แล้วนะ อ่ะอย่างนี้นะฮะ นะครับผม เนี่ยเห็นไหม หนึ่งจุดนะฮะ สองจุดนะครับผมนี่เห็นไหมข้างล่างก็เป็นนะ อันนี้ก็รู้อยู่มันไม่ได้เป็นเป็นถลอกจากการเกี่ยวนะฮะ มันเป็น มันเป็นยังไงอ่ะ มันเป็นแบบเหมือนเหมือนหนังหนังชั้นแรกมันล่อนออกนะฮะ แล้วดวงมันก็จะใหญ่ขึ้นนะครับผม อันนี้เคลมไม่ได้นะฮะ ตอนนี้เคลมไม่ได้นะครับผม นะฮะ ก็ ประมาณ หมื่นห้าพัน นะฮะสำหรับ ในการเคลม เอ๊ะที่ในการที่จะเปลี่ยนนะฮะ ถ้าเพื่อนๆคนใดเริ่มเป็นแล้วแล้วรถยังไม่เกินสามปีรีบเอาเข้าศูนย์นะฮะ เพื่อนๆรีบเอาเข้าศูนย์เลยนะครับ ไม่อย่างนั้นเพื่อนๆเปลี่ยนเอง เนี่ยผมยังทำใจอยู่เลยว่า เออผมก็เช็คมาเว้ยถ้าผมจะเปลี่ยน หมื่นห้าพัน เนี่ย คุ้มไหม หมื่นห้าพัน เนี่ย หมื่นห้าพัน เพื่อนๆจะได้แค่ตัวเรือนพวงมาลัยนะฮะ เต้าแต่หรือ แอร์แบ็กเนี่ยเขาจะยกของเดิมนะฮะใส่นะฮะดังนั้น หมื่นห้าพัน เพื่อนๆก็จะได้แค่เอ่อพวงมาลัยนะฮะแล้วก็ ผมว่าคออันนี้เขาแกะใช้อันเดิมก็คือก้านพวงมาลัยแล้วก็หนังเนี่ยแหละครับผมว่า หมื่นห้าพัน ผมก็เลยคิดว่า ผมขอใช้ไปอย่างนี้ก่อนดีกว่าบางคนก็บอกเอ้ยเอาไปหุ้มได้เอาไปหุ้มได้นะฮะก็ เอ่อถ้าหุ้มได้ในราคาที่มันถูกก็โอเคก็ก็ก็โอเคนะนะตามร้านหุ้มสวยๆก็เยอะแยะนะครับผม แต่ว่า ผมทำคลิปออกมาเนี่ยเพื่อ เพื่อนที่ยังมีสิทธิ์ใช้ประกันอยู่ผมว่ารีบใช้นะฮะก่อนสามปีนะฮะ เอออย่าอย่าอย่า อย่าคิดไปเองเหมือนผมนะผมก็คิดว่าห้าปีมันไม่ใช่นะฮะห้าปีมันมันเป็นเครื่องยนต์นะฮะที่ผมซื้อเพิ่มไปสองปีเนี่ยคือเครื่องยนต์ผมอะไม่ได้อ่านเงื่อนไขก็รู้อยู่เงื่อนไขมันตัวเล็กๆเนาะแต่ผมไปเช็คเงื่อนไขจริงๆแล้วก็กลายเป็นว่า ฟอนจำอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ซื้อรถมาปุ๊บเนี่ย มันจะมีแพ็กเกจในการรับประกันเลยคือสามปีสามปีเนี่ยรวมถึงเฟอร์นิเจอร์ในรถนะฮะแล้วก็เครื่องยนต์ด้วย ทีนี้เขาจะยื่นแพ็กเกจมาว่าซื้อเพิ่มอีกสองปีไหมเอ่อเพิ่มอีกเอ่อ กี่พันก็ไม่รู้แต่ของผมประมาณ สี่พัน หรือ ห้าพัน นี่แหละผมก็เลยซื้อเพิ่มไปอีกสองปีเป็นห้าปีแต่ว่าไอ้ห้าปีเนี่ยมันไปอยู่ในแพ็กเกจของของเครื่องยนต์นะฮะมันไม่ได้อยู่ในเฟอร์นิเจอร์เฟอร์นิเจอร์ยังสามปีอยู่เหมือนเดิมดังนั้นเฟอร์นิเจอร์มันหมด หมดไปแล้วหมดประกันไปแล้วถ้าเฟอร์นิเจอร์อะไรอย่างเช่นเอ่ออะไรถลอกสีถลอกสีร่อนอะไรพวกเนี้ยเปลี่ยนเองนะฮะเปลี่ยนเองนะฮะรูเต้าแอร์หรือว่าไอตัวคันโยกเนี่ยมันหักอะไรเงี้ย เปลี่ยนเองนะครับผมมันหลุดประกันไปแล้วดังนั้นแล้วถ้าสมมติว่ารถเพื่อนๆที่เป็น อยู่ในช่วงสามปีเพื่อนๆเข้าไปที่ศูนย์เลยครับแล้วก็เพื่อนๆก็บอกคลิป แบบในคลิปผมอะนะฮะแล้วก็เขาจะสั่งพวงมาลัยให้แล้วก็แต่เขาก็ตรวจก่อนนะใช้วิจารณญาณก่อนว่าเออมันเกิดขึ้นจริงนะฮะแต่ว่ามันคงมี record อยู่แล้วแหละเพื่อนๆในกลุ่มเป็นกันหลายคนนะฮะอ่าโอเคคิดว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนที่ใช้ Toyata Sienta นะฮะปีตั้งแต่ อะไรก็แล้วแต่โฉม สองพันสิบเจ็ด ขึ้นไปนะฮะแต่ของผม สองพันยี่สิบเอ็ด นะฮะจนถึง สองพันยี่สิบสาม นั่นแหละผมว่าถ้าเขาไม่ได้ปรับปรุงก็น่าจะเป็นเหมือนกันนะฮะอ่าโอเคทั้งนั้นแล้วขอบคุณมากนะครับที่มารับชมนะครับบ๊ายบาย